ร้อยบาทก็มาสิบอกแล้ววังนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตต้องมาเอาให้ไรสักหนึ่งหมื่นสิวังนี้รู้สิว่าจะทำถึงไหม จากกลางไปแบบไม่ หยุดหย่อนต่อเนื่องกลางไปเลย มา
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีกังรวยสวัสดีกันอีกครั้งเออพบกันอีกเลี้ยวกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel อ่ามาวันนี้เราก็อยู่ในเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางเมืองเริ่มรู้สิวันนี้ว่าจะแต่อีกเลยไหมเมืองเริ่มแอคบิงแอปบิงว่าทุย แอคมิงบอกกังมาอีกแล้วว่า ตอนนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกำลังจะแตกเลี้ยว รีบเข้ากันมาเลย ว้าว ไม่รอช้ารีบเข้ามากลางทางที่ไม่รีรอใครกำลังตีแตกชัวชัวเออมาดิต้องมาแล้วอาซุปเปอร์มาร์เก็ตของอัว มันต้องมาเลี้ยววันนี้เออ ยังไงสวัสดีกันด้วยนะกับคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนเฮ้ยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยอ่ากับหลี่เกี่ยวฮวก Channel ในพูดพร่ำทำเพลงมามากับงบสี่พันบาทตึงๆจักกันเลยยังไงลีมา เท่าไรลีบางนี้เบรกนี้สี่พันอ่าคำนวณแป๊บนึงมาเบรกครั้งละสามสิบหกบาทพอ เออมาไม่ scatter ของว่ามาปุ๊บ scatter เขาเลยเหรอยังไงยังไงดอกนี้เขาไม่เข้าเขาไม่อืมกูว่าแล้ว อีกเลี้ยวแล้วก็เป็นอีกครั้งที่อ้วผิดหวังเอออย่างนั้นเลยคุงอีกไหมมา มาหน่อยมาหน่อย เออ มาเข้ามาอีกอืมมาหน่อยมาหน่อย มาเกี่ยวห่วงหน่อยได้ไหม ไม่มาว่าจะผูกคอใจแล้วนะหยอกหยอกหยอกไม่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 เป็นการกระทำที่ไม่ลีเออมาดิสามสิบหกบาทมาแล้วเว้ยอะไรตามอีกไหมเออขนมปังอืมไงเงยเวา ยังไงลองนี้ อืมไม่เข้าไม่เข้าเลยเว้ยเอาเอ้ยเอาอีกเอาอีกเอออะไรพอเท่าถุงเออแบบนั้นแหละเออเข้าไปเรื่อยๆเลยอืม ไม่ต้องกลัวมังไปไปกันต่อเนื่องอึบอึบเออเออมาอีกอืมนี่เฮียว่าวว่าวอีกแล้วโอ้โห ยังไงเอออะไรสิบหกบาทมาอีกไหมอืมงางงเลย scatter มาเหลียว มาเหลียว scatter ของอัว มายังไงหลอกแรกยังไงเออเข้าไปแล้วหนึ่งดอกดอกที่สองยังไง อืมมาดิมาดิมาดิดอกที่สามคูณสิบหนึ่งพันบาทเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยแตกกันไปทางตายหิงทางควังโอ้โหกะละมังตั้งปุงเป้งปงปองปุงปิง มัวจริงเลย <laughs> อ่าอ่าก็ฝากกันด้วยนะครับเกมค่าย pg Supermarket spree เออหรือเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง อืมมาโอ้ยยังไงยังไงคุ้งห้าไปแล้วอืมห้าสิบบาทว่าก็เอาเว้ยของได้ของลีนี่มาคุ้งห้ากำลังตีอืมนิดเดียวเกือบไล่ขนมปังยังไงลองนี่เออขนมปังมาชีสชีสชีสอ๋อชีสลงอืมคุ้งห้าสิบโอ้โหห้ายี่ห้าสองพันห้าบาทจักกันไปนิ่งๆสุดยอดไปเลย มาเลยมาเลยมาเลยสองพันห้าร้อยบาทก็มาสิบอกแล้ววังนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตต้องมาเอาให้อะไรสักหนึ่งหมื่นสิวังนี้รู้สิว่าจะทำถึงไหม จากกลางไปแบบไม่ หยุดหย่อนต่อเนื่องกลางไปเลย มา มาลุงกลางเว้ยวังนี้ ขอวางนิดหน่อยเว้ยเฮ้ยพักจากการทำงานเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวค่อยใช้ลูกน้องกลับบ้างถูพื้นสูงเราต้องไปเช็คร้านกาแฟเออเราต้องเช็คเองนะเพื่อการบริการลูกค้าที่ดีแต่ตอนนี้ล็อบเตอร์เข้ามาแล้วคูณสิบด้วยเอ็นชิงหายเนี่ยเออบังเก่งอีกเลี้ยวสุกยอกันไปเลย มาอีกเลี้ยวโอ้โห มาแบบไม่หยุดหย่องนี่เมกาวิงโอ้โหสุดยอดวันนี้เล่นเกมเสร็จอ้วนจะกินเยี่ยงสุชัวโชว์กันเลย กินสักสองสามขวดได้มันเมาตาไหลไตกันไปเลย มายังไงต่อเออเท่าไหร่ไล่ว่านี้ กี่บาทเออห้าพันกว่าบาทสุดยอด แตกไปนะ มา มากลางต่อยังไงว่ายังไง มาอีกไหมอืมตอนนี้ก็รีบเข้ากันมาเลยนะกับซุปเปอร์มาร์เก็ตสปีเออตอนนี้กำลังแตกกันแบบรัวๆเลยมาเล่งพร้อมกันกับลีเกียวพวกเลยเลยอืมคุงสองไปดิ อืมเฮ้ยลงครึ่งจังเลยเว้ย ยังไงดอกนี้มามาไหมมาไหมโอ้โห ยังไงดีวะ ตอนนี้ก็มีเก้าพังแล้วเว้ยมาอักสับบิงกันไปรัวๆกันเลยมาไหมมาไหม อย่างเงียบเสอย่างเงียบเอาเลี้ยวเงียบเงียบเงียบ หมอใส่ผังเลยเงียบเหลือเกิน ได้ยินไปถึงสะทั้งในอกไหนขอสักหนึ่งหมื่นบักเลยไหมยังไงดียังไงดีมาไหมอืมเมื่อกี้ก็แตกกันไปที่เรียบร้อย สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกันด้วยนะเออโอ้ยกับลี่เกียวหัวช่างแนว เออฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเออมาไหม scatter มาไหมอะ scatter ยังไง scatter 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 ของอ้วยังไงโอ้ยโอ้ โอ้โห เอาอีกแล้ว โอ้ย ทำไมไม่เข้าไอ้ว่าว่าไม่ได้มีกำลังใจในการเล่นมั่ง มาหน่อยอืมคุงสองไปอะไรอยู่ยี่สิบบาท อืมไม่ใจเลยไม่ใจเลยยังไงลิยังไงลิกล้วย มาไหมเอ้ยมาหน่อยมาสักนิดมาสักหน่อยว่าหน่อยอืมไม่เข้ากลางเลยไม่เข้ากลางเลยเว้ยสักจะโมเออนั่งแหลกกล้วยต้องเข้าไอ้อ้วนเลี้ยวยังไงลิกล้วยเข้าไหมกล้วยเออเอาไอ้อ้วนหน่อยเซ อืมมาหน่อยเออคุ้งกันต่อไปเรียบร้อยคุ้งไปสามสิบสองบาท เท่าไหร่ก็เอาเท่าไหร่ก็ยอมกะเธอเท่าไหร่ก็ยอมว่ายอมหมดเลย มา มากันต่อลูกยังไงดิอืมอ่าฝากกังด้วยนะถ้าเกิดใครอยากไล่ อยากเล่งแบบลีเกียวฮวกนะอ่าสมัครกังได้เว็บใต้ลิงก์ลิงก์ใต้คลิปคลิปใต้คอมเมนต์ <laughs> มัวหมกเลี้ยวอ่าฝากกังด้วยนะ มาเล่งบวกถอนฟรีถอนไวต้องค่าย pg เท่านั้นเลยเออนี่มาอีกเดียวสเก็ตเจอร์ของอ้ว ยังไง ดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไงมาลุงกังเว้ย เอ้ยมาไหมอืมไงมายังไงยังไงต่อเออครูไปดิเออสามสิบคูณห้าแล้วตรงนี้นี่หนึ่งร้อยใบโอ้โหสุดยอดสุดยอดมาแล้วเว้ยมามาคูณห้าไปเอ้ยพังกว่าบาทเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มากันอย่างต่อเนื่อง เอ้ย ยังไงต่อถึงมึงไม่มึงนี้อะไรกินเชียงชุงแล้วไอ้เชียงชุงของอ้ว เฮ้ยวันนี้เราต้องกินกับเป็ดกับปักปิงเว้ยเอ้ยจี มาเป็ดปักกิ่งกับกิ่งปักเป็ดเอ้ยปิ้งย่างปิ้งย่างเนื้อหนังกรอบกรอบสดเชียม กับอากาศหนาวหนาว คิดแล้วก็หิวข้าวกลางเกยทีเดียว <laughs> มามาก็ต้องตะปิ้งสุดท้ายว่ายังไงอืมยังไล่อยู่ยังไล่อยู่ ไล่ไล่ไล่พันสองบาทพันสองร้อยยี่สิบบาทก็ถือว่าไล่นะมาต่อเออกล้วยว่าไงน้องไก่น้องไก่ว่าไงอือ ขุงสองไปสองร้อยก็ถือว่าไล่นี่ไปกลางต่อยาวๆยังไงนี่มามาไม่กล้วยอืมขนมปังก็ไม่มาโอ้ไม่มีอะไรมาเลยเยเปียกเออต้องแบบนั้นแหละมาอีกไหมอืมนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยจ้าละกา มาหน่อยมาให้อ้วนหน่อยเออขุงสีไว้ขุงสีเอ้ยแบบนั้นแหละสุกยอกไปเลยสุกยอกไปเลยแบบนี้แหละอัวชอบมาอีกเออมาอีกเออมาดิตบอืมขุงสองเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละแบบเนี้ยใส่ใส่ไว้ลูกชอบ มามาต่อมาอืมมาเอ้ย หนึ่งดอกยังไง อืมวุดไปอีกหนึ่งดอกมาอีกไหมเอ้ยยี่สิบบาทไอ้สัส โอ้โหหมานิ่งๆหน่อยๆแม่งมาทำไมกันว่าแบบนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเว้ยเฮ้ยไปเช็ดบ้านถูพื้นดีกว่ายังไงก็ได้กำไรมาแล้วเว้ยวันนี้เออ มามากันต่อยังไงอืมหมดฟรีสาปิงเดียวยังไงดีขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันอ่าฝากกังเลยฝากกังอีกทีกับเกมค่าย pg Supermarket spree หรือเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะและฝากกังด้วยนะกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะวันนี้มีไลฟ์สดอีกแล้วหนึ่งทุ่มมีโค้ดฟรีแจกกันเออว่ามา แชร์ประสบการณ์แบบไลฟ์สดเลยถ้าเกิดอยากให้อ้วเล่นเกมอะไรเล่นแบบไหนเล่นยังไงบอกกันมาเลยอ้วจัดให้จัดเต็มกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel แต่ ตอนนี้มาแล้ว scatter ยังไง scatter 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 ของเกี่ยวฮวกว่ายังไง scatter ของเกี่ยวฮวกจะมาไหม ไหนไหนนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยมาโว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 ้ยมาลุ้นกลางโว้ยยังไงลียังไงลียังไงลีมามา มาขออีกสักหลอกไปไปเราไปทำความสะอาดล้างกันต่อไปกวาดปักกวาดเช็คถูแต่ตอนนี้ขอตังไงซื้อหนูหนูมากินกับเชียงชุงหน่อยสิ อืมมาแล้วดอกแรกยังไงสั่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 งชีทเข้าแล้วแต่ว่าชีทเข้าเรียบร้อยออกเอ้ยทำไมชีทไม่เข้าโอ้ยชิกหายเลย เฮ้ยทำไมฉีกไม่เข้าว่าว่าเมื่อกี้ งงนะเป็นงงสงสัยไม่เข้าแถว ทำไมเธอถึงมาสาย อีหมาหนึ่งร้อยคูณยี่สิบห้าไอ้เหี้ยสองพันห้ามาแล้วใช่สองพันห้าหรือสองหมื่นวะยี่สิบห้าหนึ่งสองพันห้าเรียบร้อยแต่กลางไป สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยกับเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้กำลังแตกกันเลยที่เลียว เห็นกับตาเลย นี่สองพันห้าร้อยบาทจากกลางไปจากกลางไป เรียบร้อย มาเหลืออีกสามสปริงว่ายังไงอืมเอ้ยแตกเรียบร้อยแล้วนะวันนี้กับซุปเปอร์มาร์เก็ตสปริง อืมมา อึ๊บตึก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 เอ้ยตึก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 มาหน่อยสักนิดสักหน่อยกองจักกันไป ขอเพียงใบลาสุดท้าย ฮ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็แตกกันไปเรียบร้อยกับเกม Supermarket Spree กับหลี่เกี่ยวฮวก Channel เออ ฝากกันไว้ด้วยนะนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับวันนี้ อ่าว่าขอไปทำความสะอาดล้างสักนิดสักหน่อยพอดีเหล็กมันทำแบบ ตุบตาทำให้เสร็จไปเป็นที่ที่ว่าต้องไปเก็บงานอีกสักนิดสักหน่อยนะสำหรับวันนี้อาลีเกียวหัวขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ